愿一朝入梦，万事如空，天不遂人愿。
ใจจริงเหรอ
สืบได้อะไร
จุดที่หนานเจ้าต่างกับแคว้นอื่นก็คือในแต่ละสถานที่จะทำเครื่องหมายด้วยตราสัญลักษณ์ อันนี้ ตรงกับที่นี่
บึงน้ำแข็ง ท่านหมายความว่า ตาสัญลักษณ์นี้ หมายถึงบึงน้ำแข็ง บึงน้ำแข็งกับเกาะโดดเดี่ยวเกี่ยวข้องอะไรกัน
ข้ายังนึกไม่ออกว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร แต่เจ้าจำได้ไหมตอนที่เราไปหุบเขาฉินเซ่อ เราเจอหลีซาง และสัญลักษณ์นี้ พวกมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่าง ดังนั้น เราต้องไปสืบให้รู้เรื่อง
มีปัญหาข้อหนึ่ง หนานเจ้า เป็นที่ที่อากาศร้อนตลอดปี ทำไมถึงมีบึงน้ำแข็งได้
ตลอดมาหนานเจ้าเป็นดินแดนมหัศจรรย์ในทวีปหลงยวน อากาศของหนานเจ้าและภูมิประเทศนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อ๋อ
บึงน้ำแข็ง แค่เป็นหนึ่งในนั้นกระมัง
ฟังแบบนี้แล้ว กลับเหมือนการผจญภัย
มีข้าอยู่ต้องปกป้องเจ้าให้ปลอดภัย
องค์ชาย ข้าไม่ใช่คนใจเสาะนะ ข้าไม่ต้องการการดูแลพิเศษ ข้าจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่
<laughs> เจ้าเนี่ยนะ จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ข้า
ใช่สิ
เจ้ารู้ไหมหลายปีนี้หนานเจ้าเป็นโรคทางใจของข้ามาตลอด ภายนอกดูไม่ชิงดีชิงเด่นกับใครแต่ราชาหนานเจ้า เป็นคนที่ทะเยอทะยานมากเลย หนานเจ้ามีเผ่าโอสถเผ่าอสูรเผ่ามนุษย์มัจฉาแต่ละเผ่าล้วนมีพลังพิเศษ ขอเพียงยามรบ พลังการต่อสู้ของพวกเขาจะดุร้ายมาก แล้วดูตำแหน่งที่หนานเจ้าตั้งอยู่ มีสิ่งกีดขวางทางธรรมชาติตรงนี้ ป้องกันง่ายรุกยาก หากรบกันจริงๆด้วยแสนยานุภาพหนานเจ้าตอนนี้เรียกได้ว่าไร้ผู้เทียมทาน
องค์ชาย ท่านวิสัยทัศน์ลึกซึ้งกว้างไกล
ทำไมข้าถึงกว้างไกลล่ะ ข้าพบว่าช่วงนี้ดูเจ้าประจบสอพลอ เก่งขึ้นทุกวันนะ
ข้าพูดจากใจจริงๆ
ใจจริงเหรอ
ใจจริง รู้สึกว่าห้องท่านร้อนมากจริงๆ ร้อนมาก ทำไมร้อนแบบนี้ จุดเทียนมากไปแล้วนะองค์ชาย ข้าไปหาที่เย็นๆก่อน